คำพิพากษา พิพากษาว่าการร่วมกระทำความผิดในลักษณะตัวการ ต้องพิจารณาทั้งการกระทำ และเจตนาของผู้ที่ร่วมกระทำซึ่งต้องร่วมกระทำความผิดด้วยกันและกระทำโดยเจตนาร่วมกัน ทั้งทุกคนที่กระทำจะต้องรู้ถึงการกระทำของกันและกัน และต่างประสงค์ถือเอาการกระทำของแต่ละคน เป็นการกระทำของตนด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองแปดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานอัยการจังหวัดโจทก์นายสอเสือกับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตามประมวลกฎหมายยามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบสาม ทวิ สามร้อยสิบ สามร้อยสิบเจ็ด จำเลยทั้งสอง ให้การปฏิเสธ แต่ก่อนสืบพยานจำเลยทั้งสองขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็นรับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสองเดิม จำเลยทั้งสอง มีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยแปดสิบสาม ทวิวรรคสอง สามร้อยสิบ วรรคแรก สามร้อยสิบเจ็ด วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสาม และจำเลยที่สองมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสองเดิม ประกอบ มาตรา แปดสิบหก การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิด หลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐาน กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ และฐาน ร่วมกันพาเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเพื่อการอนาจาร ฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น ให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่งฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดยเป็น กฎหมายบทที่มีโทษซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ จำคุก สี่ ปี ฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จำคุกจำเลยที่สองมีกำหนดสองปีแปดเดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาท ฐานร่วมกันพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร เพื่อการอนาจารจำคุกคนละห้าปีและปรับจำเลยที่สอง จำนวน เจ็ดหมื่น บาทรวมจำคุกจำเลยที่หนึ่ง มีกำหนด เก้าปี จำคุกจำเลยที่สองมีกำหนดเจ็ดปีแปดเดือนและปรับ แปดหมื่น บาท แปดหมื่น บาท จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกจำเลยที่หนึ่งมีกำหนดสี่ปีหกเดือน จำเลยที่สองมีกำหนดสามปีสิบเดือนและปรับ สี่หมื่น บาท โทษจำคุกจำเลยที่สองให้รอการลงโทษ มีกำหนดสองปี กับให้คุมความประพฤติจำเลยที่สอง ให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสามเดือนต่อครั้งภายในกำหนดหนึ่งปี และทำงานบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่จำเลยที่สอง และพนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรมีกำหนดยี่สิบสี่ชั่วโมง ตามประมวลกฎหมายยามาตราห้าสิบหก หากจำเลยที่สอง ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่สองให้ยก จำเลยโจทก์และจำเลยที่หนึ่งอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้า พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสองเดิม ประกอบมาตรา แปดสิบสาม ฐานร่วมกันกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จำคุกคนละสองปี เมื่อรวมกับโทษของจำเลยทั้งสอง ฐานร่วมกันพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล โดยปราศจากเหตุอันสมควร เพื่อการอนาจารตาม คำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้ว เป็นจำคุกจำเลยทั้งสองมีกำหนดคนละเจ็ดปี จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ ลดโทษให้คนละกึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ สิบแปด คงจำคุกจำเลยทั้งสองคนละสามปีหกเดือน สำหรับจำเลยที่สองไม่ลงโทษปรับ ไม่รอการลงโทษจำคุกและไม่คุมความประพฤตินอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่สองฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่ได้โต้เถียงกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่สองประการแรกว่าการกระทำของจำเลยที่สองเป็นตัวการร่วมกับจำเลยที่หนึ่ง ในการกระทำความผิดฐาน กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้าหรือไม่ โดยจำเลยที่สองฎีกาว่า จากคำเบิกความของผู้เสียหายที่หนึ่งไม่ปรากฏพฤติการว่าจำเลยที่สอง ร่วมกระทำความผิดและมีเจตนามีเจตนาร่วมกระทำความผิดหรือและมีการแบ่งหน้าที่การทำกับจำเลยที่หนึ่งแต่อย่างใด จำเลยที่สองจึงไม่เป็นตัวการในการกระทำความผิดฐานดังกล่าวนั้นเห็นว่าการร่วมกระทำความผิดในลักษณะตัวการตามประมวลกฎหมายยามาตรา แปดสิบสาม นั้น จะต้องเป็นการร่วมกระทำความผิดด้วยกันซึ่งต้องซึ่งต้องพิจารณาทั้ง ในส่วนของการกระทำและเจตนาของผู้ที่ร่วมกระทำหมายถึง ต้องร่วมกระทำด้วยกันและกระทำโดยเจตนาร่วมกันทั้งทุกคนที่กระทำจะต้องรู้ถึง การกระทำของกันและกัน และต่างประสงค์ถือเอาการกระทำของแต่ละคนเป็นการกระทำของตนด้วย เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่า จำเลยที่สอง ให้ผู้เสียหายที่หนึ่ง ชวนจำเลยที่หนึ่งไปเที่ยวตลาดคลองถม เชียง มวน แล้วจำเลยทั้งสองและผู้เสียหายที่หนึ่งร่วม เดินทางมาด้วยกันโดยตลอด ระหว่างทาง จำเลยทั้งสองซื้อเบียร์มาดื่มด้วยกันโดยจำเลยที่สองเป็นผู้ให้ผู้เสียหายที่หนึ่ง ดื่มเบียร์จนผู้เสียหายที่หนึ่งรู้สึกมึนเมาจากนั้น จำเลยที่สอง ลงจากรถไปซื้อถุงยางอนามัยที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อผู้เสียหายที่หนึ่งสอบถาม จำเลยที่สองแจ้งว่าซื้อให้จำเลยที่หนึ่งไว้ใช้กับสาว หลังจากนั้นจำเลยทั้งสอง ไม่ได้พาผู้เสียหายที่หนึ่งไปเที่ยวตลาดคลองถม เชียงม่วน แต่กลับร่วมกันพา ผู้เสียหายที่หนึ่งเข้าพักในโรง โรงห้องพักของโรงแรมที่เกิดเหตุ โดยพักอยู่ห้องเดียวกันและนอนเตียงเดียวกัน ต่อมาขณะผู้เสียหายที่หนึ่งหลับแล้วตื่นขึ้นมาปรากฏว่า จำเลยที่สองไม่อยู่ในห้องพักดังกล่าว จำเลยที่หนึ่ง จึงลงมือกระทำอนาจารแก่ผู้เสียหายที่หนึ่งแต่ผู้เสียหายที่หนึ่งหลบหนี เข้าไปในห้องน้ำ จนกระทั่ง จำเลยที่สองไปเรียกผู้เสียหายที่หนึ่ง จึงยอมออกมาดังนั้นจะเห็นได้ว่าการทำของจำเลยที่สองดังกล่าวบ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า จำเลยที่สองคบคิดกันกับจำเลยที่หนึ่งมาก่อน โดยจำเลยที่สองมีเจตนาร่วมกระทำความผิดกับจำเลยที่หนึ่งมาโดยตลอด แม้นจำเลยที่สอง จะไม่อยู่ในห้องพักดังกล่าวในขณะเกิดเหตุก็ตาม ก็เป็นการเปิดโอกาสให้จำเลยที่หนึ่ง กระทำอนาจารแก่ผู้เสียหายที่หนึ่ง จึงเป็นการแบ่งหน้าที่การทำระหว่างจำเลยทั้งสอง การกระทำของจำเลยที่สองจึงเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดฐานดังกล่าวแล้ว หาใช่เป็นเพียงผู้สนับสนุนไม่ ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยที่สองในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น อันหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้น ผู้เสียหายที่สองกับจำเลยทั้งสองเจรจา ตกลงเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทน โดยจำเลยทั้งสองตกลงชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ ผู้เสียหายที่สองเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท และผู้เสียหายที่สองแถลงว่า หากจำเลยทั้งสองชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามที่ตกลงกัน ก็ไม่ติดใจดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสองทั้งทางแพ่งและทางอาญาต่อไปและจำเลย ทั้งสองได้ปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวแล้ว ถือเป็นกรณีที่ ผู้เสียหายที่สองซึ่งเป็นบิดาของผู้เสียหายที่หนึ่งได้ยอมความแทนผู้เสียหายที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้เยาว์แล้ว อันเป็นการยอมความกันตามกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสามอนุห้า และมาตราห้าอนุหนึ่ง เมื่อความผิดฐาน ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น ให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกายตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยสิบ วรรคแรก เป็นความผิดอันยอมความได้ ตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยยี่สิบเอ็ด สิทธินำคดียามาฟ้องในความผิดฐานดังกล่าว จึงระงับไปตามประมวลกฎหมายยามาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสามสิบเก้า อนุสอง ปัญหานี้เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกายกขึ้นวินิจฉัยเองได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้า และเนื่องจาก เป็นเหตุลักษณะคดี ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจพิพากษาตลอดไปจนถึงจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งมิได้ฎีกาด้วยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อย สิบสามประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้า พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำหน่ายคดีของโจทก์สำหรับจำเลยทั้งสองในความผิดฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น ให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยสิบวรรคแรก ประกอบมาตราแปดสิบสาม เสียจากสารระบบความ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ภาคห้า กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสาม ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบหก ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้น ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตามผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ต้องระวังโทษสองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่ สนับสนุนนั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ผู้ใดกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง ผู้กระทำได้กระทำโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดย ทำให้เด็กนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบห้าปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสี่ ถ้าการทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสามเป็นการกระทำโดยใช้วัตถุ หรืออวัยวะอื่นซึ่งมิใช่อวัยวะเพศ ล่วงล้ำ อวัยวะเพศหรือทวารหนักของเด็กนั้น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคห้า ถ้าการทำความผิดตามวรรคสี่ เป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงยี่สิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคหก ถ้าการทำความผิดตามวรรคสี่หรือวรรคห้า ได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปี และปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคเจ็ด ถ้าการทำความผิดตามวรรคสี่หรือวรรคห้า ได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด หรือโดยใช้อาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิง หรือกระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยแปดสิบสาม ทวิ ผู้ใด พาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร แม้นผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา สองร้อยแปดสิบสาม ทวิวรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคแรกเป็นการกระทำแก่เด็ก อายุยังไม่เกินสิบห้าปี ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราสองร้อยแปดสิบสามทวิวรรคสาม ผู้ใด ซ่อนเร้นบุคคลซึ่งถูกพาไปตามวรรคแรกหรือวรรคสอง ต้องระวังโทษตามที่บัญญัติไว้ในวรรคแรกหรือวรรคสองแล้วแต่กรณี มาตราสองร้อยแปดสิบสามทวิวรรคสาม ความผิดตามวรรคแรกและวรรคสาม เฉพาะกรณีที่กระทำแก่บุคคลอายุเกินสิบห้าปี เป็นความผิดอันยอมความได้ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบ ผู้ใดหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราสามร้อยสิบวรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคแรก เป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือผู้ถูกกักขัง หรือต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายนั้นถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวังโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตราสองร้อยเก้าสิบ มาตราสองร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือมาตราสองร้อยเก้าสิบแปดนั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบเจ็ด ผู้ใด โดยปราศจากเหตุอันสมควร พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี และปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท มาตราสามร้อยสิบเจ็ดวรรคสอง ผู้ใดโดยทุจริต ซื้อจำหน่ายหรือรับตัวเด็กซึ่งถูกพรากตามวรรคแรก ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้พรากนั้น มาตราสามร้อยสิบเจ็ดวรรคสาม ถ้าความผิดตามมาตรานี้ ได้กระทำเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสาม บุคคลดังระบุในมาตราสี่ ห้าและหกมีอำนาจจัดการต่อไปนี้แทนผู้เสียหาย ตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆอนุหนึ่งร้องทุกข์มาตราสามอนุสอง เป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาหรือเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ มาตราสามอนุสามเป็นโจทก์ฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มาตราสามอนุสี่ ถอนฟ้องคดีอาญาหรือคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญามาตราสามอนุห้า ยอมความในคดีความผิดต่อส่วนตัว ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตราห้า บุคคลเหล่านี้ จัดการแทนผู้เสียหายได้ มาตราห้าอนุหนึ่ง ผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้อนุบาลเฉพาะแต่ในความผิดซึ่งได้กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถซึ่งอยู่ในความดูแล มาตราห้าอนุสอง ผู้บุพการีผู้สืบสันดาน สามีหรือภรรยาเฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้ มาตราห้าอนุสาม ผู้จัดการหรือผู้แทนอื่นๆของนิติบุคคลเฉพาะความผิดซึ่งกระทำลงแก่นิติบุคคลนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสามสิบเก้า สิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไปดังต่อไปนี้อนุหนึ่งโดยความตายของผู้กระทำความผิด มาตราสามสิบเก้าอนุสอง ในคดีความผิดต่อส่วนตัว เมื่อได้ถอนคำร้องทุกข์ถอนฟ้องหรือยอมความกันโดยถูกต้องตามกฎหมาย มาตราสามสิบเก้าอนุสามเมื่อคดีเลิกกันตามมาตราสามสิบเจ็ด มาตราสามสิบเก้าอนุสี่ เมื่อมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดซึ่งได้ฟ้อง มาตราสามสิบเก้าอนุห้า เมื่อมีกฎหมายออกใช้ภายหลัง การกระทำผิดยกเลิกความผิดเช่นนั้นมาตราสามสิบเก้าอนุหกเมื่อคดีขาดอายุความ มาตราสามสิบเก้าอนุเจ็ดเมื่อมีกฎหมาย ยกเว้นโทษ